ซุ่ม มาเออชื่อขึ้น หรือว่า หรือว่า โฮ สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะคลิปนี้เราก็ต่อจาก part ที่แล้ว เราจะมาเปิดกาชาปองนะครับ หาชิป Tapu Koko กันนะฮะ ก็เหลืออีกสองทีเนาะเราจะมาเปิดกันใน part นี้แล้วก็จะมารีวิวทีมด้วยนะฮะ เราจะพาไปดูทีมว่าโหดขนาดไหนสำหรับ Tapu Koko นะครับ เป็นทีมธาตุสายฟ้านั่นเอง เราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ โอเค กดออกเข้า ปั๊บ ผมว่าจริงๆ น่าจะรอบเกือบเกือบรอบจะยี่สิบแล้วมั้ง อือหือชื่อไม่ขึ้นนะฮะ แต่ได้ อะไรคิบาโกะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอ้โห ยังหยาบนะฮะ ไม่ไม่ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะที่สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอช้า เพื่ออีก ยี่สิบ ชิป เพื่อรอบหน้าเราจะได้ตัวของเขาแล้วนะฮะ โอเค ซุ่ม มาเออชื่อขึ้น หรือว่า หรือว่า โหมาทำไม ไอ้หกมีแล้ว เป็ดเอ้ยอือยังหยาบ มันเท่จริงๆ มันได้เด้ แต่ มันมีแล้ว โอ้ยน่าต้องต้องจับย่อยกินนะครับ เหมือนจะได้ skill สี่มาด้วยนะฮะเป็นดูดเลือดนะครับ โอเค เนี่ยโอโอเรามีแล้วอ่ะ โอ้ยทำไงดีอย่างงี้ ขอดูนิสัยก่อนเลยนะครับ ไอตัวที่ได้มาเนี่ย อือหือโคตรช้ำนิสัยไม่บวกไม่ลบนะครับ ถือว่าปั้นได้นะฮะ แต่ชิปเราได้มาแล้ว เราแลกไปแล้วนะครับ คือมันยังจะมาอีกนะฮะ มันหลอกมันหลอนนะครับ ก็ได้โหนะ โอ้ยช้ำเลยนะฮะ ช้ำเลยทีเดียว โอเค ขอรับชิปของ Tapu Koko ก่อนเลยดีกว่านะครับ เราก็ไปดูนะฮะ ว่าตอนนี้มีกี่ชิปแล้ว <laughs> ซ้ำเลยเศร้าเลย เศร้าเลยนะครับอ้าวไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ หลอนหลอนนิดนึงนะครับ โอเค เราตอนนี้เราก็มีหนึ่งร้อยชิปแล้วนะครับ โอเค ผมขอรับของก่อนเลยดีกว่านะฮะ สำหรับใบบวกต่างๆ แล้วก็ นั่นแหละใบแม็ก ครับผมแล้วก็ skill skill สี่เปิดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ได้สะท้อนกลับนะครับเลเวลสอง อันนี้ โอเค skill level สี่คืออะไร โอ้ย วิ่งเร็วนะฮะ เร็วดังพายุนะครับ โอเค ฟื้นฟูนะฮะ โอเค พลังป้องกันนะครับก่อเหล็ก ผมก็จะพาไปดูทีมของ Tapu Koko นะครับ ว่าโหดขนาดไหน เราไปดูการแข่ง ชิงแชมป์กันเลยดีกว่า อันนี้ก็พลาดไปนิดนึงนะฮะ จริงๆผมว่าเขา auto แต่คนนี้กดเองนะครับ ตัวพอๆกันนะฮะ แต่ถ้าเล่นเองยังไงก็ได้เปรียบกว่านะครับ โอเค เราไปดูของซีคุงเลยดีกว่านะครับ อันดับหนึ่งสำหรับคนที่สนับสนุนก็น่าจะได้อยู่แล้วนะสิบเทนี่เป็นทีมแรกของเขาเลยนะฮะสำหรับ Tapu Koko นะฮะผมกด speed หนึ่งแล้วกัน เห็นไหมฮะ มาถึงจะเปิด buff เลย หูและทำอย่างโหดนะฮะ speed เป็นหมื่น สุดยอดนะ สามารถคู่กับทีมอาเซอูได้นะครับ อาเซอูใส่ของหนึ่งดาวนะครับ แผ่นเหล็กสายฟ้าพลังป้องกัน บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกความเสียหายอีก โอ้โห อาวุธอวยพรระดับต้นเมื่อค่า เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบ จะสร้างโล่ขึ้น โอ้อันนี้คืออาวุธอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะฮะ อ๋อ น่าจะเป็นอาวุธข้างขวาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขอไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะยังไม่ทำไม่ได้เลยนะครับ อ่า ดูดีกว่านะครับ อืม สุดยอดนะครับ โอเค ผมว่าเด็ดสำหรับทีมสายฟ้าทีมนี้เลยทีเดียวนะ เรากลับไปดูก่อนดีกว่า น่าจะอยู่ช่องขวาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เหมือนจะมีอาวุธชิ้นที่สองใช่ไหม คือมันออกมาสี่ออฟอย่างนั้นนะครับ อ่า น่าจะเป็นอาวุธอันนี้นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ แต่เจ๊งเหลือเกิน <laughs> เอาโอมา <laughs> อย่า โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ See you again นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I'm screaming something to you, whatever something to me. 答えを遂げた先だけが I'm screaming something to you, whatever something to me.